ดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทั้งใหม่และทั้งเก่าแจ้งผลการรับชมเข้ามาให้ฟังด้วยนะครับ คุณสนิสาคีบางนะสุนิสาหรือสนิสาสันนิสา สุนิสา สันนิสาอ้าวสานิสา คีบางนะจากอิตาลีจำได้ว่าจากอิตาลีนะเคย แจ้งผลการรับฟังมาบ่อยๆนะบอกว่า แม่เลขแทนกันแล้วมันเข้าสามตัวเลยนะสามเก้าห้ามันก็อย่างนั้นแหละครับผม เลขล่างก็ไปเข้ากาสาม สามกามา บนล่างนะงวดก่อนก็เข้าศูนย์เก้า นะครับงวดที่แล้วมาก็เข้า ก็เข้าสี่สามนะตัวเดียวนะมันมาบนล่างกันมาจริงๆงวดนี้มันมีหกห้านะจะบอกให้ล่างอยู่ตรงนั้นนะ อ่ามันจะมาไหมเท่านั้นแหละหกห้านะ ตัว ข้างหน้าคู่มันนี่แปดสองหรืออะไรก็ไม่รู้นะ สองแปดหกห้า นอกจากนี้ก็มีตัวที่ชื่นชอบก็หกสองแปด ถ้ามาขี้ก็ห้าหนึ่งระวังนะเจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งมัดคอกันเลย อ่ะเรามาชมว่า สูตรนี้ จะมาตัวไหนนะ เป็นสูตรจับเลขล่างโดยเฉพาะนะคือเดินรหัสสามหกเก้าก็จะมีเลขล่างเกิดขึ้นนะ เออเลขบนเกิดขึ้นนะอยู่ในนั้นแหละนะอ่ะตามชมก่อนนะครับผม อ่ะตามชมตามชมตามชม โอ้ อะอะไรก็ห้อยมาลงตุ้งติงนะให้ลมพัดให้ดูนะ พอลมพัดแล้วเราจะรู้ว่ามันเลี้ยงขนาดไหนมันกินกระดาษนะฮะ เรามาตามรับชมกันก่อนนะครับผม เดี๋ยว หันหันหัน เพจใส่หน้าจอก่อนนะ ก่อนที่จะ ชมคลิปเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม อ่ะเรามาตามชมกันว่า จะมาแบบไหนนะ หลักหน่วยเดินหน้าสี่ตัวครับผม เห็นชัดนะฮะจะทำให้ดูงวดผ่านมาแล้วก็งวดข้างหน้านะหนึ่งมีคอหกเจ็ดนะฮะ อ่าหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสามศูนย์เก้าพอเห็นนะ จะมาตัวไหน งวดต่อไปนะ เดี๋ยวเลื่อนเข้ามาใกล้ๆ เราก็เดิน เดินหน้าไปเลยครับผม ใช้หลักหน่วยนะ สามสี่ห้าหก ห้าหก เจ็ดแปดนะขีดเส้นกั้นซะหน่อยนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าตัวที่จะ มานะมันจะเป็นเส้นยาวนะ เอาตัวนี้นะสามหกเก้าสองนี่จะมานะ เดินรหัสไปนะสามหก เก้าสอง พอสามแล้วเราก็มาเอาห้านะ ห้าแปดหนึ่งสี่มันจะมีเลข ที่จะมาอยู่ แถวละตัวนะ แถวนี้ก็ต้องตัวหนึ่งแถวนี้ก็ต้องตัวหนึ่งสามหกเก้าสองนี่ตัวหนึ่ง ออกสามเก้าห้านะเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีมานะอ่ะผมจะวงกลมนะ สามหก เก้าสอง อ่ะเวลาจับนะถ้าสามจับไว้ใส่เจ็ดกับเก้าทางนี้นะ สามเจ็ดสามเก้าที่วงกลมนะฮะ จับ สามเจ็ดสามเก้าถ้าหกก็หกแปดหกศูนย์นะหกสี่ไม่เอานะ หกแปดหกศูนย์ ถ้าเก้าหนึ่งมันอยู่ฝั่งนี้นะต้องจับมาฝั่งนี้นะเป็นเก้าห้าเก้าเจ็ด ถ้าสองมาฝั่งนี้ก็ต้องจับมาทางนี้นะ สองแปดสองหก อ่าเรามาดูทีละตัวสามเจ็ดสามเก้านะสาม เจ็ดกับเก้าไม่มีเลยนะมีห้าแปดหนึ่งสี่นะ ตัดออกเลยนะไม่มี หกแปดหกศูนย์ มีแต่หกแปดนะหกศูนย์ไม่มี แล้วก็เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดไม่มีนะมีแต่เก้าห้า สองแปด สองหกสองหกไม่มีนะมีแต่สองห้า สองแปดตัวเดียวนะ สองหกไม่มี มีแถวเดียวกันไม่เอา ตัดออกก็แต่สองแปด คัดออกมาแล้วมันเหลือหกแปด เก้าห้าแล้วก็สองแปด อ่าเห็นไหมเหลือแค่นี้ มันก็มาของมันนะเข้าที่เก้าห้า อ่าเรางวดนี้เราก็เดินที่หลักสามนะฮะห้า เออหลักห้านะสามเก้าห้าเอาหลักหน่วยนะฮะ นี่นะนี่นะเก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ เอาเลขรหัสนะมันจะมาที่หลักห้าห้าอะไรนะครับผม ห้าแปดหนึ่งสี่ หลักเจ็ดนะ เจ็ดศูนย์สามหกอ่าเราลองจับดูนะฮะ ห้าเก้าห้าหนึ่ง แปดศูนย์แปดสอง หนึ่งนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สี่นะ สี่แปดสี่ศูนย์ อ่าเราก็จะมาจับใส่รหัสว่าเรียกหลายๆตัวจะคัดออกโดยรหัสนะ ห้าเก้าห้าหนึ่งไม่มีทั้งสองตัวนะ ห้าหนึ่งอยู่แถวเดียวกัน แต่ก็จะเอาไว้นะห้าหนึ่งจะเอาไว้อยู่นะ แปดศูนย์แปดสอง แปดสองไม่มีมีแต่แปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้ามีแต่หนึ่งเจ็ด สี่แปดสี่ศูนย์มีแต่สี่ศูนย์นะ เหลือสามตัวครับผม แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์ เลขนอกวงโคจร ห้าหนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะ อ่าไม่เขียนลงตรงนี้นะแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดนะ ระวังเม็ดเดียวนะ แปดศูนย์ นี่ถ้าจะมาได้นะ กันหนึ่งเจ็ด อ่ะเราจะรอผลกันตรงนี้นะ สามเม็ดจะมาเม็ดไหนนะฮะ แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ มาชอบที่แปดศูนย์แล้วครับผม จะมาได้ไหม อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากเท่านี้นะ คอยดูคลิปอื่นๆนะว่าจะลงตัวเดียวกันหรือไม่ครับผม